เป็นหน่วยอะกะ
เออ
มันจะมีหน้าเนี่ยเนาะ
นี่นะนี่กำเดียวมันจะมีแล้ว เดี๋ยวถ้าพูดภาษาก็มี
เหรอ
มี
บะขม แต่กินแล้วมันบ่ขม
โอ้ จิ้มหอมใจ
ชื่อมันบ่ได้
มันนี่ ถ้า
สวัสดีครับ เจ้าปี้นายน้อง อันตี้ติดตามช่องนี้นะครับ วันนี้เฮามา อันฮู้จักบะขมเนาะ บะขม มาฮู้จักบะขมนะครับ จากอันปี้หนานล้วนนะครับ ปี้หนานล้วนแห่งบ้านป่าเวียงนะครับ บ้านป่าเวียง ทุ่งกว๋าว เมืองปานนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ เนี่ย เปิ้นเอา
มาจิ้ม
มาจิ้มเป๋นผลไม้ตี้ละอ่อนสมัยนี้ถ้าอะ
บ่ฮู้จัก
เออ บ่ฮู้จักแล้ว
ผลไม้ป่าบ่
เนาะ บ่ฮู้จักอะ บะขม แต่กิ๋นแล้วมันบ่ขม
เออ เอาเถอะ จริงๆ
ไหนลองแกะนะ
นะ แกะฮะ แกะกิน จิ้มกั๋น
ก็ตั๋วเก่าน่ะ กิ๋นน่ะ
หากิ๋นได้
กิ๋นแล้วจะ นี่จะทายหื้อผ่อน่ะ ก๋านกิ๋นบะขมอะ
เนี่ย ลูกเขา เม็ดมันน่ะ
มันเป๋น อ๋อ มันเป๋นเหลืองๆ มันถั่วนะ มันเป๋นถั่วชนิดนึ่งน่ะ เหรอ กิ๋นเลย <laughs> กิ๋นเลยวะ
เอาเปลี่ยน มึงจิ้มนี่กำ
มา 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 หาตึงกิ๋นจดหมดอะ นี่มันต้องกั๋วหา
จิ้มพออย่ากำ หาลองแป้งก่อน
เฮ้ย จำทันได้ กิ๋นแบบ
พี่ว่าขมเหรอ
ไม่ขมเลย
เจื้อมันได้
บ่ขม แต่มันไม่ขมเลย
กิ๋น กิ๋น กิ๋นฮะ บ้านเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย แม่เฒ่านี่ยังกิ๋นกับข้าวเนี่ย
แม่นน่ะ แม่น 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 เออ แม่ผมก็กิ๋น
ก็สมัยก่อนก็กิ๋นกับข้าว
แม่ผมก็กิ๋น แต่นี่บ่ได้ปะเมินแล้วนะ บะขมเนี่ย
โอ้ เจ้าหายาก มันกิโลแปงนะ เขาลูกปลามันนะ
มันเป๋นยาเหรอ
มันเป๋นผมดิบ เขามาต้มจ้ะ เขาบ่ใส่เกลือนี่
แล้วนี่เปิ้นเอามาขายกะ
นี่เขาก็ได้ก๋วยเขาสลากมาแต่ว่านี่
อ๋อ นี่มาใส่ก๋วยสลาก
นี่เขาแบ่งๆ นะ
สลากวัดไหน
มันค่อยก้อง เอเลย
เปิ้นจะใส่ก๋วยสลากเนาะ
มาเนี่ย
แสดงว่าเป๋นของลำ เปิ้นก็เลยต้องเอาใส่ก๋วยสลาก
เห็นไหม
เออ
มันขมก่อน
โอเค
มีนะ จื่อมันได้
บะขม นี่นะครับหน่วยบะขมนะครับ
หน่วย
ละอ่อนสมัยนี้ก็ถ้าจะฮู้จักกั๋น บ่ฮู้จักกั๋นนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ ของกิ๋นคนเมืองบ้านเฮานะครับ บ่าเดี่ยวละอ่อนสมัยนี้ก็ถ้าจะฮู้จักละ
ต้องฮู้จักหมดสิ ถ้าว่าไปผมจิ้มมาก่อนเดียว
โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บะขม บะขมนะครับ
ของป่า
กิ๋นแล้ว
ของป่า
กิ๋นแล้วมาเรื่องบะขม
ของป่า
Thank you หลายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ถ้าต้องก๋าน
บะขมนะครับ
โทรหา ถุง 100 ก็นี่ เขาซื้อ
เอาเหรอ